สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ตอนทีแรกคนไข้ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองตั้งท้องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาด้วยอาการแบบมีเลือดออกทางช่องคลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อัลตราซาวด์ดูพบว่าเป็น คนท้องตั้งท้องอย่างเงี้ยค่ะสันนิษฐานเฉยๆค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ไปตรวจเพิ่มที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งกำลังคุยกับหมอที่โรงพยาบาลเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะออกเดินทางไปส่งคนไข้ค่ะ รอโหลดน้ำเกลือครบก่อน
ไปส่งที่ไหนเนี่ยครับ
ส่งที่โรงพยาบาลอุ้มผางค่ะ
ต่อที่รพสตเพื่อเครื่องครับ เดี๋ยวรถโรงพยาบาลรถรพสตไปส่งที่โรงพยาบาลอีกทีครับ
พอเห็นชาวบ้านเอาคลอดลูกตายแบบนางนาคอะไรเงี้ยแม้กระทั่งปัจจุบันชาวบ้านที่นี่เองยังคลอดลูกในป่ากันอยู่เลยแต่หมอตำแยเรามีหมอตำแยเป็นร้อยคนนะอำเภออุ้มผางเนี่ยเพราะเลตังคูเนี่ยถ้าชาวบ้านคลอดลูกเองไม่ได้เนี่ยไม่มีใครไปช่วยเนี่ยแย่เลยไม่ไหวแล้วเดี๋ยว มันไปรับไม่ทัน เคสเนี้ยคลอดได้ไหมถ้าคลอดไม่ได้เอามาโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ย
ผู้ปิดทองหลังชายแดนขอพาไปรู้จักกับนายแพทย์วรวิทย์ ตันติวัฒนทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุ้มผาง หนึ่งในบุคคลที่ทุ่มเทกายใจให้กับการรักษาชีวิตคน ควบคู่ไปกับการยกระดับบริการด้านสาธารณสุข แบบฉบับการแพทย์ไร้พรมแดน นำพาโรงพยาบาลอุ้มผาง เป็นที่พึ่งของทุกคนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน
ผมเรียกว่าคนท้องมาฝากท้องครับ
เขาไว้ใจเราเขาถึงมาหาเรา
ใช่เขาก็มาฝากท้องซึ่งจริงๆดีครับ
โรงพยาบาลเราเนี่ยเปิดให้ฝากท้องได้วันจันทร์กับวันอังคารเหรอครับ
ใช่ครับทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์
สวัสดีจ้าเจอกันอีกแล้ว ดูทีเนี่ยดูเด็กน่ารักไหมเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
จุดเริ่มต้นการทำงานคุณหมอมาจากอะไรยังไงครับ
ผมเป็นคนฉะเชิงเทรานะครับ จริงๆก็ตอนเรียนม.ปลายก็ไม่ได้อยากจะมาเรียนแพทย์หรอกบังเอิญว่าไปทดลองข้อสอบอะแล้วบังเอิญติดนะผมอะ ไม่ค่อยชอบถ่ายท่องจำผมจะไปเรียนวิศวะถ้าอยากไปเรียนทางนั้นวิชาแพทย์นะผมรู้สึกดีตอนเรียนก็คือตอนเรียนปีสุดท้ายนั่นเองเพราะว่า มันก็ มีประโยชน์เนาะ เหมือนว่าเราช่วยชีวิตคนได้อะไรประมาณนี้
จากแรกเริ่มที่กะว่าจะอยู่แค่1 ปี ณ เวลานี้คุณหมอก็อยู่มาอย่างยาวนานเนี่ย เป็นเพราะอะไรทำไมคุณหมอยังคงอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ครับ
ผมปรับตัว3เดือนในขณะที่เราไปเจอบางเวลาของใน3เดือนเนี้ยบางขณะจิตผมเนี่ยเจอความสงบแล้วมีสมาธิผมก็มาคิดต่อว่าก็เห็นชาวบ้านเขาลำบากนะผมว่าเนาะเริ่มทำงานมีความสุขมากขึ้นหลังจาก3เดือนไปแล้วได้เห็นชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็ เราช่วยชาวบ้านได้เนาะ ชีวิตเรามีประโยชน์พอสมควรเป็นหมอนี่มันก็ดีนะเราช่วยชีวิตคนได้ช่วยชีวิตคนให้รอดได้ที่ไม่สมควรจะเสียชีวิตอะเนาะ
เส้นทางกว่า 1,219 โค้ง จากอำเภอแม่สอดขึ้นมายังอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ที่นอกจากเป็นพื้นที่ชายแดนห่างไกลแล้ว ยังเป็นเมืองแห่งเดียวกลางขุนเขาทำให้การเข้าถึงบริการด้านการแพทย์เป็นสิ่งสำคัญ ไม่เฉพาะคนที่อยู่ในตัวเมืองเท่านั้น ยังรวมไปถึงหมู่บ้านห่างไกล
แล้วคนอยู่ไหนครับเดี๋ยวนี้อยู่
และยังเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งโรงพยาบาลอุ้มผาง คือความหวังเดียวของพวกเขาเมื่อเจ็บป่วย
อ๋อ
ที่นอนนี่คือป่วยเป็นมาลาเรีย
เป็นไข้มาลาเรีย
เราไปตรวจมาแล้วเหรอครับ
ตรวจเรียบร้อย
ที่ข้างล่าง
ตรวจที่สุขศาลานี่ก็ตรวจ
อ๋อแล้วเขารักษายังไงอะ
ก็มียามาลาเรีย
กินอยู่
กิน
ดีขึ้นไหมอะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องไปหาหมอไปกันยังไงครับ
เหมารถไปบ้าง ถ้ามันหนักจริงๆก็ทางสุขศาลาเขาก็มีรถ ส่ง
ก็ถือว่าลำบากไหมไปโรงพยาบาลอุ้มผาง
อ๋อถ้าถามว่ามันลำบากมันก็สุดยอดความลำบากครับ
ออเบอร์เนาะตะไคร่ออกกะซีหวีมันก็มีเนาะ วิลลี่ไปเล่นเลย ไหนที่หล่อตอนละมือบอบอเนาะ
นี่แสดงว่าแต่ละเคสนี่เราต้องมีการฝึกภาษาด้วยเหรอครับคุณหมอครับ
อ๋อ
คืออธิบายเขาเป็นภาษา
ปากกยอ
ปากกยอคือคนในพื้นที่นี้
ค่ะ ใช่ส่วนใหญ่จะพูดภาษาปากกยอ
นี่เราก็ต้องเรียนด้วย
ใช่
หรือเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว
ไม่ใช่
หมอต้องเรียนเพิ่มเติม
ป้ามีคนจำให้กินไว้แล้วเนาะ มีคนจำ
ที่ผ่านมาตลอดช่วงที่คุณหมออยู่ที่นี่เนี่ยก็คือรักษาคนไข้ในพื้นที่มาโดยตลอดแล้วก็ไม่เก็บตังค์
หน้าที่ผมแล้วก็น้องๆที่ในโรงพยาบาลเนี่ยแต่หลักที่เรายึดเนี่ยมันเป็นเรื่องมนุษยธรรมเรื่องจิตใจมากกว่าเราไม่ได้ยึดกฎเกณฑ์หรือว่าการมีสัญชาติไทยหรือการมีหลักประกันสุขภาพหรืออะไรเนาะเราก็ไม่ได้คำนึงประเด็นนั้น เราก็ไม่ได้เอาเงินเป็นตัวกลางเราก็เลยไม่ได้เก็บเงินแต่บ้านกะเหรี่ยงที่นี่เนาะเขาเป็นคนยากจนเขาไม่มีอะไรเลยบ้านก็เป็นไม้ไผ่อะเป็นใบตองตึงหลังคาบ้านอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเรามีแต่ต้องช่วยเขามั้งเขาจะมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่ไหวหรอกไม่ได้ก็เราโรงพยาบาลรัฐเนาะเราอยู่ตรงเนี้ยเนาะก็เราต้องทำแบบนี้ครับ
นี่ก็คือเหมือนเป็นงานวิศวกรรมที่คุณหมอบอกคุณหมอ
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ครับเรื่องน้ำเสียนะครับเป็น บึงประดิษฐ์ประยุกต์ครับเนี่ยครับยาบริจาคจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ดูสิครับเนี่ยยาบริจาคที่ผมว่า เนี่ยครับเนี่ยบริจาคให้โรงพยาบาลนะครับเนี่ยนี่เพิ่งมาส่งครับ อันนี้ที่กำลังคัดกันอยู่หมดอายุเราก็ออกเหมือนกัน ใจเขาใจเราผมกินได้ชาวบ้านก็กินได้เนาะตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยครับ
เป็นโครงการที่เหมือนว่าเราก็เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมกัน ในการ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
จริงๆมันอย่างเงี้ยครับโรงพยาบาลเนี่ยเราขาดทรัพยากรเราขาดยา คนไทยทั่วประเทศนะเราทิ้งยาใช้ไว้ตามบ้านปล่อยให้หมดอายุไปปีหนึ่งทั่วประเทศรวมกันประมาณ 5,000 ล้านบาทเพราะนั้นผมก็เลยขอตรงนั้นมาเพื่อแก้ปัญหาว่าโรงพยาบาลขาดทรัพยากรด้วยปีหนึ่งเราก็ได้เป็น10 กว่าล้านขึ้นไปเหมือนกันนะครับอาชีพแบบผมเนี่ย ไม่มียาผมก็รักษาใครไม่หายครับ โรงพยาบาลเนี่ยให้การรักษาอย่างดีอยู่แล้ว
เคสนี้เคสพิเศษครับคุณหมอครับ
อ๋อพอดี พระอาจารย์ท่านโทรไปคุยกับผมจริงๆผมก็มีงานตรงนู้นแต่ว่าพระอาจารย์ท่านอยากจะมาถามเรื่องเกี่ยวกับคนไข้แล้วก็คุณหมอก็ยุ่งมากผมก็เลยมาอธิบายแทนแต่ผมไม่ได้ตรวจคนไข้เองตั้งแต่ต้นครับผมก็เลยต้องใช้เวลามาตรวจดูข้อมูลเก่าแต่คนไข้เนี่ยดูผลเลือดผลอะไรเนี่ย ไม่ได้มีอาการขั้นหนักที่ต้องส่ง ต่อไปอย่างนั้นนะ
ก็มาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
จบแพทย์จากรามาค่ะ แล้วก็พอตอนมาใช้ทุนปีแรกเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอด คือตั้งใจมา เพราะว่าตั้งใจว่าการจะมาที่อุ้มผาง คือจริงๆตั้งใจตั้งแต่เรียนจบแล้วว่าจะมาอยู่อุ้มผางให้ได้
พอมาทำงานที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างครับดูสิ่งที่คุณหมอวรวิทย์ท่านทำให้กับโรงพยาบาลแล้ว
คือถามว่าในแง่ของคนทำงานเงี้ยค่ะ ทุกคนที่จบมาเราแบบมีไฟเราอยากทำนั่นทำนี่ปัญหาหลายๆอย่างที่เพื่อนๆที่อื่นเขาติดกันก็คือเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่มันไม่พอถ้าเราบอกคุณหมอวรวิทย์เงี้ยค่ะแกก็จะไปหาเครื่องมือมาให้ด้วยเงินจากไหนก็แล้วแต่แล้วแกก็จะถามผู้ใช้ด้วยว่าอยากได้รุ่นไหนอยากได้แบบไหนสเปคแบบไหนแกไม่ได้ล็อกสเปคแบบที่แกอยากได้แต่แกเอาที่คนใช้งานอ่ะเขาอยากได้และถนัดแกไม่เคยพูดในเรื่องว่า ต้องคุ้มค่าไม่เคยบอกเลยว่าเราห้ามทำกับใครอันนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ความเป็นหมอ
คุณหมอนี่คือความสุขของคุณหมอเนี่ยไม่ใช่เงินเป็นที่ตั้งแต่ว่าเป็นชีวิตของคนในพื้นที่นี่เป็นที่ตั้ง
คืออาชีพแบบผมนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวน้องๆที่นี่กับทุกคนเนี่ยก็จะเจอเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเหมือนกันกับผม มีความสุขในการทำอาชีพแพทย์เนี่ยจากการเจอพรหมวิหารสี่ภาคปฏิบัตินั่นเอง ผมอยู่ที่นี่ความสุขผมอีกอันนึงก็คือการทำงานจัดการ องค์กรนี่แหละมันเป็นงานวิศวกรรมอันเนี้ยก็เลยรู้สึกสนุกดี ก็เป็นความสุขอีกอันหนึ่งนะครับในการทำงานของผม
เคยท้อไหมครับคุณหมอครับ
เรามีความเป็นมนุษย์เท่าๆกัน นะครับ ไม่มีใครหรอกครับไม่เคยท้อมันเป็นกับทุกคนน่ะนะครับไม่มีใครไม่เป็นหรอกผมเชื่อว่านะไม่มีใครไม่เป็นคือถ้าเราทำไปเรื่อยๆวันนึงมันจะถึงจุดหมายเองในมุมมองผมเนี่ยนะครับ
ตัวของคุณหมอก้าวข้ามความท้อยังไงครับ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งมาระดับแล้วมันก็จะหายไปเสมอมันเป็นหลักอนิจจัง ความสุขก็เป็นครับความทุกข์ก็เป็น
คุณหมอวางอนาคตโรงพยาบาลอุ้มผางนี้ไว้ยังไงครับคุณหมอครับ
โรงพยาบาลนี้ต้องเป็นที่พึ่งของชาวบ้านได้ไปเรื่อยๆแหละครับแม้กระทั่งอีก4 ปีผมเกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับโรงพยาบาลนี้ก็ต้องเป็นที่พึ่งของชาวบ้านแถวนี้ต่อ งานสาธารณสุขชายแดนเนี่ยไม่ใช่มีอุ้มผางที่เดียวมันมีทั่วประเทศ แล้วก็เราต้องยึดหลักมนุษยธรรมด้วยโรงพยาบาลนี้ต้องเป็นที่พึ่งของชาวบ้านในระยะยาวให้ได้ครับ